เลยนะคะ ก็เหล่าคนดังรวมทั้งน้องๆ AF นะคะ ก็ไปช่วยแพ็คของนะคะ เพื่อจะส่งไปให้กับผู้ประสบอุทกภัยค่ะ
ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใด ไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ True Insight นะคะดิฉันก็อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ที่อาคารผู้โดยสารขาเข้านะคะของ ดอนเมือง ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ พี่น้องประชาชนเนี่ยแห่กันมาช่วยเหลือในการแพ็คของนะคะ จะล้นหลามมากทั้งว่าชั้น 1 และชั้น 2 เลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ดาราแต่ละคนเนี่ยที่เราเห็นนะคือก็จะมีน้องๆจาก AF นะคะ มีทั้งตุ้ยมีทั้งน้องมีนนะคะ มีน้องน้ำแข็ง มีน้องปอนะคะ แล้วก็มีจากแบบว่าพี่น้องจากหลายๆค่ายจาก KPN ก็ช่วยกันมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันทำงานนะคะ แต่เห็นจากน้ำใจของทุกคนที่หลั่งไหลมา ไม่ว่าจะเป็นคนทำงาน เป็นประชาชน เป็นนักศึกษานะคะ ทุกคนมาด้วยใจกันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ สถานการณ์เนี่ยทุกคนก็กำลังแบบทยอยกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วค่ะอย่างที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเห็นของเยอะขนาดนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่พอนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกจังหวัดเดือดร้อนจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ วอนว่าถ้าใครนะคะ ถ้ายังมีเวลายังมีกำลังทรัพย์นะคะ ถ้ามาเองไม่ได้ก็อยากให้ส่งเงินมาช่วยเหลือ หรือถ้ามาเองได้มาพร้อมของด้วยก็จะดีค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะที่คนไทยร่วมกันจริงๆ คือมาที่นี่กันเยอะมากนะคะ เพราะว่ามินเองเนี่ยได้มีโอกาสไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปเห็นพื้นที่จริงด้วย วันนี้มาเจอก็โอ้โหทุกคนมากันอย่างเต็มที่ทั้งไม่ว่าจะเป็นของเป็นแรงเนี่ยแต่ละคนมาตั้งแต่เช้าเลยมาช่วยกันค่ะ
ค่ะ โดยส่วนตัวนี้ที่บ้านได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
ใกล้แล้วค่ะอยู่ที่ปากเกร็ดเป็นจุดเสี่ยงแล้วบ้านมินก็ค่อนข้างที่จะใกล้แม่น้ำเจ้าพระยามาก เมื่อคืนนี้ล่าสุดประมาณเที่ยงคืน เริ่มเตือนกันแล้ว เพราะว่าที่พังที่กั้นน้ำใกล้จะพังแล้วแต่ว่ายังไม่พัง ตอนนี้ตรงช่วงห้าแยกปากเกร็ดยังไม่มีผลกระทบอะไร
นอกจากที่มาที่ดอนเมืองนี่แล้วได้ไปที่ไหนหรือว่าได้ไปเห็นที่จริงอีกบ้างไหมคะ
มินได้ไปที่กองทัพอากาศค่ะไปขนของขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปที่อำเภอนครหลวง ลงไปถึงพื้นที่พายเรือเข้าไปที่บ้านชาวบ้านนำถุงยางชีพไปแจกเลยค่ะ
เป็นผู้ประสบภัยครับตอนนี้ ไม่ได้ไม่ของ
บ้านอยู่อยุธยา
อยุธยาครับอยู่ในเกาะเมืองก็ได้แพ็คไม่รู้จะส่งไปถึงบ้านตัวเองหรือเปล่าอีก3ขั้นถึงชั้น2ครับ
อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมว่าตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันอย่างเต็มที่ช่วยกันแบบคือเห็นจากภาพบรรยากาศนะครับ ทุกคนแบบมากันเยอะมากๆ มีน้ำใจกันมากๆ ผมเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ สู้ๆครับ
ใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่า ก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตานะเอ๋ย
ค่ะและที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ข้างหลังดิฉันนะคะ ก็คือการลำเลียงสิ่งของนะคะ ที่ถูกแพ็คเรียบร้อยแล้วขึ้นรถบรรทุกนะคะ ซึ่งรถบรรทุกเนี่ยก็จะถูกนำไปจ่ายแจกตามที่ต่างๆ ที่ผู้ประสบอุทกภัยเดือดร้อนนะคะ ซึ่งที่ไหนที่รถบรรทุกเข้าไปไม่ได้เนี่ยสิ่งของและอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะถูกนำไปให้กับเฮลิคอปเตอร์ตามหน่วยงานต่างๆ อีกทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้กระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากรถบรรทุกใหญ่ๆขนาดนี้อาจจะเข้าไปไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นฮอลำเลียงไปเท่านั้นแล้วก็ไปหย่อนให้ค่ะ ถ้าใครมีเวลาว่างนะคะ ก็ลองเช็คเวลาแล้วก็มากันได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ของเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยพอนะคะ ที่เห็นเยอะขนาดนี้จริงๆเราก็ยังไม่พอนะคะเท่าที่ดิฉันคุยกับเจ้าหน้าที่มาช่วยกันเถอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีอีกหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ ค่ะ
ธรรมดาผมจะถนัดแต่บริจาคเงินอะไรเงี้ยฮะพอมารอบนี้ได้มาเห็นเองแล้วรู้สึกดีเพราะเมื่อกี้ได้ถามพี่ๆเขาอยู่แถวดอนเมืองด้วยเขาก็จะมาช่วยเองอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นพวกอาสาซะส่วนใหญ่ครับผมอยู่คลองสองครับรังสิตไกลมากแต่โชคดีตอนยังไม่โดนเลยตอนนี้ซึ่งก็รอลุ้นอยู่ว่าจะเป็นยังไงบ้างพี่น้องชาวไทยนะฮะที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่นะฮะอยากให้เห็นภาพเหล่านี้ครับพวกเราก็มีน้ำใจช่วยเหลือพี่ๆตลอดนะฮะอย่าคิดว่าอยู่เดียวดายอย่าคิดว่าอยู่คนเดียวนะฮะพวกเรายังคอยช่วยเหลืออย่างนี้อยู่เรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปครับเป็นกำลังใจให้ครับ
คิดไม่ถึงนะคะว่าจะมีคนเยอะขนาดนี้ พอมาเห็นสภาพจริงแล้วแบบโอ้โห รู้สึกปลาบปลื้มแทนคนไทยที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะว่า คนไทยรักกันจริง ๆ ค่ะ